ตลอด 30 ปีที่ผ่านมา East Water ได้สร้างความมั่นคงทางด้านน้ำ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกมาอย่างต่อเนื่อง และได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของชุมชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีและเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมกัน
เพื่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม East Water นอกจากการบริหารจัดการน้ำมามากกว่า 30 ปีแล้ว East Water ยังมีการใส่ใจสิ่งแวดล้อมและชุมชน และผู้มีส่วนร่วมทั้งหมดอย่างต่อเนื่องตลอดมา โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรามีโครงการส่งเสริมเรื่องของการปลูกป่า การอนุรักษ์ต้นน้ำลำธาร การปลูกฝังการอนุรักษ์น้ำให้แก่เยาวชน โดยมีโครงการเรียกว่านักสืบสายน้ำนะที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าน้ำเนี่ยมาจากไหนนะแล้วเราใช้ไปอย่างไร แล้วควรจะต้องอนุรักษ์อย่างไรให้เหมาะสม ในเรื่องของชุมชนเรามีการสร้างศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงและแบบชีวภาพให้กับชุมชนแบบครบวงจร สามารถเป็นศูนย์การเรียนรู้ฝึกอาชีพต่างๆให้กับชุมชน เรามีการส่งเสริมให้กับทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องตลอดมา เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพัฒนาและอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตลอดไปครับ
หลากหลายกิจกรรมที่ East Water ร่วมเติมเต็มให้กับชีวิตของคนในชุมชน ได้มีรอยยิ้ม ได้มีความสุข ได้มีคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นคงด้านน้ำ เพื่อเป็นรากฐานสู่ความยั่งยืนต่อไปในอนาคต